สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมือวันที่สิบห้าค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบห้านะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางความฝันนะคะพี่น้องคะพี่น้องถ้าปูเราได้ฝันนี่เป๊ะตลอดนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เป๊ะเลยค่ะพี่น้องคะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของปู่บุญมีความฝันนะคะแนวทางความฝันเขาหนึ่งหกค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาปูเขา ปูเขาทั้งอ่าความฝันแล้วก็คันน้ำมนต์นี่พี่น้องแล้วก็ชุดคำนวณนะคะพี่น้องคะเขา ทั้งเบิดเลยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปูเรามีแนวทางความฝันมาฝากแล้วปูเราก็ได้เป็นโตนะคะฝันได้เป็นโตแล้วก็ปูเราก็เน้นให้มื้อนี้เม็ดเดียวเลยค่ะพี่น้องคะเออเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่บุญมีค่ะแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางความฝันค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้อง มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เอาต่อเลย มันสิขาดขยะ
ค่ะ
มันสิขาดขยะ ส่วนเลขฝันกับฝันหน่อยๆเข้มๆหนึ่งเด้บ่เป็นฝันหลายเลย
อ่า
โอ้ยฝันจังได๋ฝันจังซั่น ฝันจักว่าย่างไปอิหยัง ก็เลยไปพ้อเลขรถเขาเจ้า
ค่ะ
เลขรถกัน คันหนึ่งคันหนึ่งก็บ่มีทะเบียนคันหนึ่งก็ ย่างไป บ่มีทะเบียน สองคัน คันคันที่สามนี่มีมีทะเบียนรถเลย
ค่ะ
คันที่สามก็คือ เขาเจ้าเอาทะเบียนมัน ทะเบียนแปด จุดไว้
ค่ะ
อืม แล้วมันก็จุดไว้แล้วก็มาแปดอีก
ค่ะ
แล้วมาเขียนมาจุดไว้แปด แปดแปด แปดแล้วก็จุด จุดไว้ แปดห้า มันเป็นทะเบียน แปด จุด แปดห้านะ
แปดจุดแปดห้าค่ะปูค่ะ
จุดนี่ก็ที่ว่าแปด ที่ว่าจังไดล่ะแปด แปดศูนย์บ่
แปดศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์ก็แปดห้า
ค่ะ
ส่วนที่เอาเลขสามตัวก็คือ แปดแปด ห้า แล้วก็ศูนย์แปดห้า
แปดแปดห้าแล้วก็ศูนย์แปดห้าค่ะปูค่ะ
นั่นล่ะสามมีสามตัวเท่านั้น
ค่ะ
ว่าเลขจุดนั่นน่ะตีเอาซื่อๆดอกเลขจังหวัดก่อนงวดก่อนมันเป็นหนึ่งหนึ่งหกจังซี้นะ
ค่ะ
งวดก่อนงวดนี้ก็เลยมาตีเอามันแปดห้าก็เน้นแปดห้าคือเก่า
ค่ะ
นั่นล่ะส่วนสามตัวก็มีแปดแปดห้าแล้วก็ศูนย์แปดห้า
ค่ะ
ส่วนสองตัวก็มีแปดศูนย์แปดห้าเอาเท่านั้นล่ะ
ค่ะปู่
แปดแปดบ่เอาลงดอกให้เขาเจ้าซื้อเอาเอง
ค่ะ
อยู่อยู่สามตัวอยู่แล้วก็เลยเป็นเลขสี่คู่เลขสามตัวนั่นล่ะเป็นเลขสี่คู่
ค่ะ
มีแปดห้าแปดศูนย์
ค่ะ
ศูนย์แปดห้าแล้วก็แปดแปดห้า
ค่ะ
จักมันสิมาบ่มาเด้อบ่รู้จักแต่ว่าก็ลองเบิ่งแต่ว่าปู่ก็สิอัดหนักอยู่เด้งวดนี้
ตัวใดครับปู่อ่านหนัก
นี่แหล้วตัวเว้าอยู่นี่ล่ะ
ตัวแปดห้าแปดศูนย์นี่ติปู่คะ
แม่นแล้วแปดห้า
ปู่คือว่าปู่ฝัน
เพราะว่ามันเทิงเลขเทิงเลขน้ำมนต์เทิงเลขฝันเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็บ่ได้ฝันลำไรคือหมู่เดะฝันทีเดียวแล้วเลยเดะ
ค่ะ ปู่คือว่าฝันเห็น
มันเป็นตาหนักอีหลี
ปู่คือว่าฝันเห็นยาย
ฝันเห็นยายนั่นล่ะป้อนขนมยายสองก้อน
ค่ะ
เอามือเอามือป้อนขนมยายนั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่แคร่โอ้นั่งอยู่โต๊ะ
ค่ะ
นั่งอยู่โต๊ะแล้วก็ได้เอาขนมป้อนป้อนเลาเลาก็ได้กินเบิดทั้งสองก้อนขนม
ค่ะ
เป็นขนมอิหยังดอกขนมโอ้จักแม่นขนมอิหยังล่ะ
<laughs>
แต่ว่าขนมโลดมันเป็นมันเป็นเหลวๆก็บ่แม่น
ค่ะ
เอาปาดก็บ่แม่นขนมที่บ่มีชื่อนั่นล่ะ
ค่ะปู่
ขนมขนมบ่มีชื่อบ่รู้จักชื่อมันปู่บ่รู้จักแต่ว่าแซ่บแซ่บเดะ
ค่ะ
หวานหอม มันก็สิคือว่าขนมชื่อชื่อบ่มี บ่รู้จักชื่อขนมเนาะ
ค่ะ
เออคำว่าไม่มีจะเกิดขึ้นแก่เรานั่นล่ะ
ค่ะปู่
ขนม เออสำสำหรับคลิปฝันก็มีส่ำนี้ล่ะบ่ได้หลายตัวหรอก
ค่ะ
ผู้ใดมักก็จัด บ่ได้ผู้ใดบ่มักก็เบิ่งไปติดตามไปซื่อๆเบิ่งแต่ฮ้องนำหมู่เอาเด้อผู้บ่มัก
ค่ะ
ดวงดวงแต่ละคนเนี่ยมันบ่คือกัน แต่ไปเอาเลขนำกันก็ยังบ่ถูกนำกัน
แม่นค่ะปู่
เขาเจ้าให้ตัวเดียว เขาเจ้าให้ตัวเดียวกันนี่ล่ะ ไปซื้อคนละตัว มันก็บ่ถูก
ค่ะ
นี่นี่นั่งเบิ่งหมู่เอาเงินส่วนคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
ผู้เสียงเสียงกำลังสิแตกอีกเลยเด้นี่
<laughs> ค่ะปู่
เสียงปู่สวดสวดหลายมันเสียงแตกแล้ว
ค่ะ
สามขันสี่ขันห้าหกเจ็ดขันสวดหลายก็เสียงบ่เสียงบ่อยากมีอีกแล้วสิได้ไปหาเสียงใหม่อยู่จักสิเป็นแนวนี้
ค่ะ
เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
จ้าปู่ค่ะ
เสียงปู่เสียงแหบเสียงแห้งไปแล้วมันก็สิว่าแหบมหาเสน่ห์อีกแล้วบ่ยากอีกแล้วโอ้
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนอายุวรรณะสุขะพลังสำบายดีเบิดเปลอเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะกราบนมัสการกับปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะแนวทางอ่ารัฐบาลไทยวันนี้นะคะพี่น้องอันชุดนี้ปูรับฟันได้เป็นตัวเลยค่ะพี่น้องคะอ่าแปดแปดห้านะคะแปดแปดห้าศูนย์แปดห้าแปดศูนย์แล้วก็แปดห้าปูแล้วเน้นแปดห้าเม็ดเดียวแข็งๆเลยค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของปูค่ะงวดที่ผ่านมาพี่น้องอุ้ยถ้าปูเราได้ฟันเนี่ยฟันแม่นฟันคิวอีหลีพี่น้องงวดที่ผ่านมาพี่น้องเป๊ะเลยหนึ่งหกนะคะฟันแม่นฟันคิวแล้วก็แปรได้เป๊ะเลยนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางความฝันของปู่ค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่บุญมีค่ะ แนวทางทางเบอร์ทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะและก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้